เพื่อนๆครับ bitcoin ในวันนี้ไม่สามารถดีดตัวสู่แสนเหรียญที่หลายคนเฝ้ารอได้ แต่ผมมองว่ายังไงแสนเหรียญจะยังมีให้เห็น ตามสภาพคล่องที่มันเกิดขึ้น และก็แรง FOMO ที่ถาโถมเข้ามาโมเมนตัมในภาพระยะสั้นยังคงอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ฉะนั้นผมมองว่าแสนเหรียญไม่ไกลเกินเอื้อม แต่สิ่งสำคัญผมไม่ได้โฟกัสนะครับว่า bitcoin จะไปแสนเหรียญหรือจะไปไหนก็ตามแต่ สิ่งที่ผมรอนั่นก็คือ altcoin season การที่ altcoin ดีดตัวในวันนี้ทำให้พอร์ตผมโตกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากการวางแผนเทรดภายในวันเดียว ซึ่งผมได้มีการสอนเพื่อนๆปั้นพอร์ตโตแบบก้าวกระโดดนะครับไว้ในกลุ่ม ดิสคอร์ด เพราะว่าเราจะถือ spot เฉยๆเนี่ยไม่ได้แล้วพอร์ตเราจะไม่โตแบบก้าวกระโดดในช่วง bull run แล้ว ซึ่งผมต้องใช้กลยุทธ์อื่นนะครับเพื่อให้พอร์ตของเราเนี่ยเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็สอนให้สำหรับกลุ่ม Signal ของผมเท่านั้นนะครับ และหวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับจะมีเอาคอยติดไม้ติดมือและก็ happy ในวันนี้กัน วันนี้ผมจะมาอัดแน่นเจาะลึกในฝั่งของเอาคอยหลากหลายเหรียญที่กำลังปรับตัวอยู่ตอนนี้ เราฟังพร้อมกันเลยครับ ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบเอ็ด และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ วันนี้ก็จะมาเจาะลึกถึงประเด็นเกี่ยวกับ altcoin season ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะทำไมต้องมี altcoin ติดมือ และนี่คือสิ่งที่ทำให้พอร์ตของผมเนี่ยโตกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมไม่ได้ถือ spot เฉยๆนะ เพราะว่าผมใช้กลยุทธ์เพิ่มเติมนะที่มีการสอนกับเพื่อนๆในกลุ่ม Signal ดิสคอร์ด ของผมนะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะ เพียงแค่เทรดที่ โอ เค เอ็กซ์ ภายใต้ลิงก์ของผมเท่านั้นนะครับ และก็วันนี้จะมาเจาะลึกถึงประเด็นเกี่ยวกับ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่มีความเสี่ยงที่สูงที่สุด และอาจจะเป็นช่วง top สุดณช่วงเวลานี้ก็ได้นะครับ ยังไงตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีนะครับ เพื่อนๆครับก่อนอื่นนะผมขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะเพื่อนๆกดไลค์ให้ผมคนละไลค์เท่านั้น ใครที่เพิ่งได้รับชมนะครับผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดต ส่วนใครมีความคิดเห็นยังไง เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับ หรือใครอยาก support YouTube นะ ตกเดือนละ หกร้อย บาทนะครับ ก็จะได้เข้ากลุ่มเทรด ดิสคอร์ด เช่นเดียวกันนะครับ โอเค เรามาดูที่ Fear and Greed กันก่อนนะ ผมยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆนะ ช่วงที่มีความโลภที่สูงที่สุดนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ราคาเนี่ยแทบจะอยู่จุด top สุดเลยนะครับ แต่ช่วงที่มันไต่ๆราคามาแถวๆเนี้ยเห็นไหมครับว่าจะมีการปรับตัวได้อยู่จาก ห้าหมื่นเจ็ดพัน ของ bitcoin ในช่วงนั้น ปรับตัวสู่นะครับ หกหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยไม่ได้หมายความว่าราคาจะไปต่อไม่ได้ ไปต่อได้นะ แต่ต้องเริ่มระมัดระวัง ต้องเริ่มรัดกุม ต้องเริ่มรู้จักเก็บกำไรแล้วนะครับ ที่ปรับตัวสู่ช่วง หกหมื่นสี่พัน นะนะครับ มีความโลภและมีการย่อพักตัวก่อนนะครับ หกหมื่นสี่พัน และมีการย่อ หกหมื่นสองพัน นะครับ แล้วก็ปรับตัวอีกรอบหนึ่งนะครับ สู่ หกหมื่นเจ็ดพัน ก็คือมันมีการไปต่อได้ แค่อาจจะมีการย่อเกิดขึ้นในระหว่างทางนะครับ เช่นเดียวกันในช่วงปัจจุบันเป็นช่วงที่มีความโลภที่สูงที่สุด ยังไงเพื่อนๆระมัดระวังและรัดกุมในการเทรดไว้ให้มากๆนะครับ ซึ่งพอเรามาดูในฝั่งของ ซี เองแล้วเนี่ยยังมีโอกาสนะที่ bitcoin หรือ crypto จะยังปิดบวกในเดือนถัดไปนะครับ แน่นอนในช่วงของเดือนนี้เนี่ย bitcoin อาจจะไม่ได้วิ่งรุนแรงแล้ว อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของ altcoin ก็ได้นะครับ ฉะนั้นเราเพื่อนๆอาจจะต้องเล็งเห็นถึงโอกาสตรงนี้เอาไว้ ถ้าเราอิงตามแค่ สถิตินะทางนี้ทางนั้นเนี่ยเราต้องไปวิเคราะห์ในเชิงของเทคนิคกันเพิ่มเติมนะเพราะว่าสถิติเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้นะครับแต่ผมเอาให้ดูก่อนในปี สองพันสิบหก เนี่ยบวกต่อเนื่องกัน สาม เดือนติดนะครับในช่วงที่เป็นการ halving และมีการเลือกตั้งนะครับในปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับบวกต่อเนื่องและเช่นเดียวกันนี่คือปีล่าสุดเพื่อนๆมองว่าจะปิดบวกตามสถิติหรือเปล่าอันนี้ก็ลองไปตีความกันเพิ่มเติมนะครับวันนี้ผมจะมาขอเจาะลึกในฝั่งของ altcoin แล้วกันนะครับว่าทำไม altcoin ถึงน่าสนใจนะครับเรามาดูกันที่ BTC Dominance เลยแล้วกันนะครับนี่คือเหตุผลที่ทำให้ altcoin ในวันนี้เริ่มมีการปรับตัวนั่นก็คือเม็ดเงินของที่มันไหลเข้าหาไป Bitcoin เนี่ยมันเริ่มไหลออกแล้วมันจะไหลไปไหนล่ะก็ในฝั่งของ altcoin นั่นเองนะเพราะว่าในฝั่งของ BTC Dominance เนี่ยนะครับมีสัญญาณ Divergence เกิดขึ้นหรือสัญญาณในการกลับตัวพร้อมทั้งในฝั่งของ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยก็ cross กันลงแล้วฉะนั้นแล้วเพื่อนๆนะครับ เกาะรถเอาคอยไว้ให้แน่นเอาคอยบางเหรียญยังไม่ได้เริ่มวิ่งซะด้วยซ้ำผมเองเนี่ยเล็งเห็นโอกาสเนาะว่าเราจะต้องมีเอาคอยติดมือกันแล้วแหละนะครับกับเพื่อนๆใน ดิสคอร์ด ผมก็เลยได้มีการอัปเดตแผนเทรดไปในช่วงบ่ายวันนี้นะเป็นการ stream บอกเพื่อนๆไปแล้วก็มีการอัปเดตในห้อง spot นี่แหละนะครับซึ่งตอนนี้พอร์ตของเราเนี่ยก็บวกกันทุกเหรียญโดยที่ผมไม่ได้ถือ spot เฉยๆนะเราใช้ Margin ในการเทรดกันเพิ่มเติมเพื่อให้พอร์ตเราโตแบบก้าวกระโดดนะครับจะต่างกับคนที่ถือ spot เฉยๆสิ่งสิ่งนี้ผมมีการสอนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับในกลุ่ม ดิสคอร์ด นะครับซึ่งเพื่อนๆท่านไหนอยากเข้าห้อง Signal แบบนี้นะในฝั่งของจุดเข้าเทรดต่างๆเพื่อนๆเพียงแค่เทรดที่ โอ เค เอ็กซ์ ภายใต้ลิงก์ feecrypto หรือคลิกที่ลิงก์ โอ เค เอ็กซ์ ใต้คลิปด้านล่างของผมเท่านั้น มาอ่านกติกาได้ที่ห้อง ดิสคอร์ด นะครับแล้วก็แจ้ง UID ได้เลยนะครับใครที่มี Asset ในบัญชีมากกว่า หนึ่งแสน เหรียญเพื่อนๆจะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมที่ถูกที่สุดกว่าคนอื่นและได้ของรางวัลพิเศษจากทาง โอ เค เอ็กซ์ ส่งตรงถึงบ้านกันด้วยนะครับยังไงฝาก support ผมได้ผ่านทาง โอ เค เอ็กซ์ นะครับผมจะอัปเดตทุกอย่างอย่างละเอียดนะครับก็เพื่อนๆทุกคนก็ happy แล้วแหละนะโอเคนี่คือจุดสำคัญที่เราจะต้องมีเอาคอยติดมือแล้วคำถามคือเหรียญไหนบ้างล่ะนะครับที่ยังไม่ได้วิ่งนะครับอ่ะเรามาดูในฝั่งของกระดานเทรดเลย top ห้าสิบ เหรียญที่กำลังปรับตัวอยู่ตอนนี้ ในฝั่งของ เค เอส นะครับปรับตัวเพียงแค่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในฝั่งของทอนเพิ่งจะปรับตัวมาแค่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหรียญที่วิ่งเยอะหน่อยนี่ก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล เอ็ม Dogecoin นะครับ โอ เอ็ม Sui เอ ดี เอ เอ็กซ์ อาร์ พี คือเหรียญ top top ประมาณ หนึ่งถึงห้า หรือ หนึ่งถึงสิบ เนี่ย ผมว่าผมอาจจะตัดออกเพราะว่าโอกาสในการวิ่งเนี่ยมันอาจจะลดลงเงินอาจจะไหลไปหาเอาคอยเหรียญอื่นที่ยังไม่ได้วิ่งผมมองถึงความคุ้มค่าที่จะกดเทรดนะเช่นจุด cut loss หรือโอกาสที่จะวิ่งต่อระยะทางในการวิ่งผมไม่ได้มองว่าเหรียญนั้นกดเทรดไม่ได้นะผมมองถึงความคุ้มค่าที่จะทำกำไรให้ผมได้มากที่สุดผมแค่พูดให้ฟังเป็นตัวอย่างนะครับเพื่อนๆอันนี้ต้องไปวิเคราะห์กันเพิ่มเติมว่าเพื่อนๆชอบเหรียญไหนเพราะอะไรนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาในดูในฝั่งของเทคนิคกันบ้างนะครับในฝั่งของ โอ พี จริงๆแล้วผมได้มีการอัปเดตบอกไปในแต่ละคลิปอยู่บ่อยๆนะว่า โอ พี เนี่ยเพื่อนๆบางท่านจะรอเบรกเข้าเทรดเลยก็ได้นะครับยอม เอส แอล ที่ low ล่าสุด ก็จะเป็น low นี้ฉะนั้นแล้ว โอ พี เนี่ยยังคง run trend ต่อไปได้ target คร่าวๆนะครับที่ผมได้เล็งไว้นั่นก็คือช่วงประมาณ สาม ดอลลาร์นะครับฉะนั้น โอ พี ก็ลองถือต่อไป ในฝั่งของชิบะนะครับผมมองว่าอาจจะมีการ break high ล่าสุดไปได้นะครับซึ่ง target เนี่ยผมมองไปประมาณช่วง สามพันหกร้อย นะครับตัวเลขท้ายแล้วก็เป็นการไปทดสอบ high เดิมเลยนะครับช่วงนี้เลยนะประมาณช่วง สี่พันห้าร้อย ตัวเลขท้ายนะครับสำหรับชิบะเนี่ยก็ลองไป run trend กันดู หรือจะ run trend ตาม อี เอ็ม เอ ก็ได้นะครับ เพราะว่าชุดนี้เนี่ยเขาได้มีการเบรกออกมาแล้วเนาะเบรกพักตัว รอไปต่อ ซึ่งในฝั่งของ ethereum นะครับเป็นหนึ่งเหรียญที่ผมบอกเพื่อนๆว่าต้องมีติดพอร์ตสถานเดียวนะครับผมบอกในกลุ่ม ดิสคอร์ด นะผมบอกไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับใครจะช้อน spot นะครับต้องมี ethereum ติดมือนะครับแล้วผมก็เทรด ethereum ไปไม้หนึ่งนะครับก็ปิดไปแล้วนะครับอ่ะตอนนี้ ethereum ก็ปรับตัวแล้วก็มองไป ตามฟิโบนัชชีกันเลยแล้วกันนะซึ่ง target ถัดไปเนี่ยผมแอบมองว่าจะไปถึงประมาณช่วง สี่พัน ดอลลาร์นะครับในฝั่งของ ethereum มาต่อที่ในฝั่งของน้อง Dogecoin ผมก็จะขอวัดฟิโบนัชชีในภาพใหญ่เลยแล้วกันนะครับใครที่ถือ Dogecoin อยู่นะผมก็จะมองโอกาสถัดไปนะครับที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า และถ้ากาวหน่อยนะถ้าตลาดแจกหน่อยนะครับผมมองโอกาสไปที่ประมาณ ศูนย์จุดหก นะครับใครที่ยังไม่ได้มีของจะมาไล่ราคาเนี่ยก็ลองรับความเสี่ยงดูนะยอม เอส แอล ที่สักประมาณ ศูนย์จุดสามหนึ่งสี่ นะครับถ้ารับความเสี่ยงได้ก็ลองพิจารณาดูเลยกันแต่ว่าผมคงจะไม่ไล่ราคาในฝั่งของน้องดอชแล้วนะครับมาต่อที่ เอ ดี เอ นะครับผมได้บอกไปแล้วว่า เอ ดี เอ เนี่ยจะไปต่อนะครับหนึ่งดอลเป็นที่แน่แท้นะในคลิปล่าสุด ซึ่งตอนนี้แล้วก็นะครับในฝั่งของ Target ถัดไปนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ดอลลาร์ผมยังคงมองโอกาสที่จะไปถึงนะเพราะว่าโมเมนตัมค่อนข้าง bullish พอสมควรแล้วก็ค่อนข้างแข็งมากๆนะครับแล้วก็มาต่อที่ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับซึ่ง เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยผมก็รอวิ่งชุดสุดท้ายแล้วผมจะเก็บกำไรแล้วเห็นว่าผมไล่เก็บ เอ็กซ์ อาร์ พี อยู่เรื่อยๆนะไม่ได้ขายเลยนะครับก็เป็นการช้อนเพิ่มช้อนเพิ่มโดยการใช้ margin ในการเทรดผมไม่ได้มานั่งไล่ช้อน spot นะครับเพราะว่ามันปรับตัวขึ้นมาเยอะแล้วผมแค่สะสมเหรียญเพิ่มนะครับสิ่งสิ่งนี้ผมสอนไว้ใน community ของผมนะครับอ่ะก็พอ เอ็กซ์ อาร์ พี มีการปรับตัวเนี่ยเหรียญผมมีเพิ่มขึ้นฉะนั้นพอร์ตผมก็จะโตขึ้นกว่าปกตินะครับอ่ะผมก็ลองมองว่า เอ็กซ์ อาร์ พี น่าจะไปต่อได้นะครับ target คร่าวๆอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ดอลลาร์ target ถัดไปแต่ผมจะต้องเก็บกำไรออกมาแล้วนะครับในครั้งนี้เนาะต่อไปไปที่ Sand กันบ้างนะครับ Sand เนี่ยผมก็มอง target ไปที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์นะครับก็ค่อนข้างที่จะ bullish พอสมควรนะหลากหลายเหรียญเนี่ยใครถืออะไรผมก็มองว่าน่าจะพุ่งหมดแล้วนะครับผมว่าก็ดีใจกับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ถือเหรียญเอาคอยกันอยู่ด้วยอะไรกันเนาะเพื่อนๆครับในคลิปนี้ผมก็จะมาเจาะลึกในฝั่งของ altcoin ให้เพื่อนๆฟังนั่นแหละนะครับว่าก็ลองถือต่อไปดูนะจุด cut ก็ไม่ได้ไกลมากและก็นี่กำลังเข้าสู่ altcoin season แล้วนั่นเองนะเพื่อนๆก็จะเห็นว่าในฝั่งของ altcoin season เนี่ยเริ่มปรับตัวสู่โซน สี่สิบสาม แล้วนะครับซึ่ง altcoin หลากหลายเหรียญเนี่ยก็ยังไม่ได้วิ่งนะผมยกตัวอย่างเช่นในฝั่งของ โอ พี นะครับ เอฟ อี ที Tron หรืออาจจะเป็นในฝั่งของ เอ อาร์ บี Link นะครับจริงๆหลากหลายเหรียญเพื่อนๆลองไปเลือกเอาเองนะครับอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างจากสิ่งที่ผมเห็นนะครับในฝั่งของข้อมูลตรงนี้นะครับและก็สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะที่เพื่อนๆต้องระมัดระวังนะครับก็คือในฝั่งของเอ่อ realize ของ long term holder นะครับที่มีการปรับตัวสู่ช่วงที่สูงที่สุดนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นได้จากในภาพเลยนะครับแต่ละช่วงเนี่ยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่แท่งสีเขียวสูงๆเนี่ยนะครับจะเป็นช่วงที่ นักเทรดระยะยาวเนี่ยเขามีกำไรแล้วนะครับและมักจะมีการเก็บกำไรออกมาก่อน และในช่วงปัจจุบันเข้าสู่ช่วงนี้อีกแล้ว ยังไงเรามาระวังในการรักษาเงินในพอร์ตต่อจากนี้เอาไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับอย่าโลภจนเกินไป เก็บกำไรและก็เสพสื่ออย่างมีสติ ผมหมายความว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องลองโฟกัสที่ตัวเอง พอใจในเงินในพอร์ตที่ตัวเองมีไม่โลภจนเกินตัวไม่ overtrade นะครับยังไงรักษาเงินในพอร์ตและก็เติบโตในแบบของตัวเองในกันนะครับใครที่ชอบการวิเคราะห์ของผมชอบ mindset แบบนี้ยังไง support ผมได้ผ่านทาง โอ เค เอ็กซ์ นะครับและก็เข้ามาพูดคุยกันในห้อง ดิสคอร์ด ได้เลย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนครับดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ